คนละ
สวัสดีทุกๆคนนะจ๊ะป้าสวัสดีหน่อย
สวัสดีครับ
<laughs> สวัสดีไม่ต้องมองหน้า เก็บมะเขือกันแล้วนะจ๊ะทุกคน เก็บเอาไป เดี๋ยวเราจะเอาไปแช่ช่องฟรีซนะ เตรียมเก็บไว้ทำซุปมะเขือ มีหลายสายพันธุ์ ไอ้เหลืองๆนี่เดี๋ยวก็จะเก็บไปทำอะไรเปล่า ไปเพาะขยายต่อ
อืม
นี่ เรามีมะเขือหลายสายพันธุ์ ปลูกผักกินเองไปดีตรงนี้แหละ ปลอดสาร ร่างกายไม่สะสมสารพิษด้วย ให้ป๊าป๊าตัดให้หมดเลย ตัดให้หมด ลูกเล็กลูกใหญ่ นี่เห็นป่ะ นู่น หลายคนอาจจะงงๆ เดี๋ยวเรายังต้องมาตัดแต่งใบเขาอีกนะ บางคนอาจจะงงๆ ต้นเดียวทำไมมีสอง ไอ้นี่ มันคนละต้นกันนะจ๊ะ <laughs> แต่มันอยู่ใกล้กัน
คนละล่าง
มันคนละต้นกัน แต่มันอยู่ใกล้กันไง เก็บวันละนิดวันละหน่อย หมดยัง ไปเก็บนอกบ้านไป
หมดแล้ว
ไปเก็บนอกบ้านต่อไป มาเก็บต่อ เก็บให้หมด วางดีๆ ป้าวางดีๆนะ วางกับพื้นเดี๋ยวหล่น เก็บมะเขือกัน สองคนตายาย ข้างนอก มีให้เก็บเยอะแยะแต่แป๊บมันลม มันต้องรีบเก็บแล้ว เห็นเหลืองๆก็จะเอาไปเพาะต่อขยายต่อนะจ๊ะ นี่ปลูกผักกินเอง สบาย ร่างกายก็ไม่สะสมสารพิษด้วย อย่าลืม หนึ่งสมองสองมือทำมุ่งมั่นขยันจัดสรรเวลา ชีวิตไม่มีอะไรแน่นอน ชีวิตย่อมมีการเปลี่ยนแปลงเสมอ ท่องเอาไว้นะจ๊ะทุกๆคนไปตรวจสุขภาพร่างกาย แล้วก็อย่าลืมตรวจสุขภาพดวงตาด้วยเด้อ ป้าหันมาหน่อยสิ ถือด้วยสิ <laughs> แหมเราสองคนตายาย นั่นน่ะน่ะ